นอนดึกใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า
ไม่ต้องเพลงเรียนรู้
อย่าลืมเล่า สู่กันฟัง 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 นอนดึกใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า
ไม่ต้องเพลงเรียนรู้
อย่าลืมเล่า สู่กันฟัง